หารหัสมาดิ
แปดเจ็ดเก้าสามหกเก้า
อืม อุ้ยอุ้ยคนดังคนดังคนดัง
คนดังอะไรวะเมื่อกี้ไปลอง test Family Home มารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะ ถึงมันจะเป็น small ก็เหอะบอกบอกเอาพาเบนจี้ไปเปล่า
เฮ้ยเบนจี้
บอกที่อะไรแล้วมึงคิดถึงคนนั่งอยู่ข้างนอกคนเดียวด้วย
เนี่ย ดูดิ
<laughs>
เบนจี้กับพี่บาสเวลศูนย์เหมือนกันเออ
เดี๋ยวพาไปเล่นด่านเล็กแต่เล่นโหมด hard
ไม่ easy easy
ไม่เอา easy easy หาผีไม่เจออ่ะ
easy
มันเหงา
งั้นก็เอา normal ก็ได้ normal
มีแต่ medium
ขออนุญาตขอคุมโปงก่อนนะ
พอคุมโปงปุ๊บเดี๋ยวจะจะมีมือมาลูบผ้าห่ม
โอ้ย
จูออนเนอะ
เริ่มเกมแล้ว
มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก มันก็แค่เกมผี
มันไม่ได้มีในชีวิตจริงใช่ไหม
ก็ไม่รู้แหละนะ ยิ่งเรากลัวมันยิ่งมา
ช็อกช็อกตายนะ
คำเตือนบอกว่าเกมนี้มีเลือด มีฉากน่ากลัวแล้วก็มี flashlight
อย่าพูดวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox แล้วเราก็จะตายกันแล้วพ่อ
<laughs> เพราะอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มัน
ยังไม่มี
แฉะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดูดันไม่เกรงใจแก
วอก เบอร์
อยู่เดินไม่เกรงใจใครฟอดแล้วจ้า
เอ้ยเนี่ยไม้กางเขนนะใครกลัวผีเอาไปไป เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ถ่ายรูปอะไรฟิล์มมีจำกัดนะเว้ย
เอาเหรอเอามันหมดแล้วว่ะ
ใครเอาไม้กางเขนไป พี่เอา spirit box มา
ขอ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 บคุณ
อี เอ็ม เอฟ เนี่ย อี เอ็ม เอฟ เนี่ยอยู่ที่พื้นเนี่ย
เย้ชุดไดโออย่างเท่
อุ้ย
เฮ้ยอย่างหล่อชุดไอโอ๊กอะ
<laughs>
มันเหมือนสัตว์ประหลาดมีตา
เอ้ยใครมีช่องว่างหยิบ อี เอ็ม เอฟ ไปแต่ตีเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊กโอ๊กเอาแว่นไปใช่ปะเดี๋ยวพี่เอา
มีแต่ไฟฉาย
อี เอ็ม เอฟ ไปเองก็ได้
ไม่เปิดไม่เปิดประตูอย่าอย่า
ไม่หยิบของอะเบนจี้เดี๋ยว ยัง เบนจี้เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เอาเหรอ เอาเอาที่ถ่ายรูป
เอา อี เอ็ม เอฟเปล่า
อันนี้โหมดอะไรนะ
hard
ขอไดเมนชั่นนะ
กดฮาร์ด
<laughs>
ฟาก
ขอของ ขอไดเมนชั่นนะทุกคนหายไปไหนกันหมดเฮ้ยเฮ้ย
เขาลงมากันแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ อยู่ข้างหลัง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวิ่งหอบวิ่งหอบ
เหนื่อย
ทุกคน
แล้วทำไมถึงภาพเบอร์เนี่ย
มันเหนื่อยไง
ทำไมภาพเบอร์ทำไม
ด้วยสามขีดสามขีด
เฮ้ย
เฮ้ยผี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 
เบนจี้อยู่ไหนอ้าว
เฮ้ยอ่ะ
เนี่ย
หาตายห่าเลยว่ะ
เฮ้ยจริงดิ
มันเริ่มเลยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยตกใจ ตกใจมึงอะ
ฟาก
ดุดันไม่เกรงใจใครผีบ้านนี้ดุจริงๆเอ้ยเอาศพไปด้วยดิ
บ๊ายบายครับ
ทิ้งทิ้งศพ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ยังไม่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 เนี่ยเนี่ยของเยอะเลยพี่แอดของไว้เยอะเลย
ไหนไหน ไม้กางเขนไม้กางเขนอยู่ไหนไม้กางเขน
อย่าเอาแต่ไม้กางเขนสิฟ้าแล้วใครเบียดเดี๋ยว
เรียบร้อย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนี่ย
ช่องมัน
ยัง
เปิดใหม่
อยู่กับรายอยู่กับรายการน้องน้องตู่นะครับ
น้องไม่ไม่ เขาให้ระบุผีให้ถูกต้องแล้วก็ค้นหาน้ำที่สกปรกที่อยู่ในซิงค์อะให้เจอ
โอเค
ต้องรอดจากการถูกผีล่า หลังจากนั้นก็หาห้องที่ผีอยู่แล้วก็ หาห้องที่ผีอยู่ <laughs> หาห้องที่ผีอยู่โดยการใช้ อี เอ็ม เอฟ
เอ้ย
ผีชื่อโอลิเวียไวท์
จะเปิดทำไม
ไปเลยไปไปลุยเลย
เนี่ยไม่มีไม้กางเขนเนี่ย มันตกอยู่อ่ะไม่มีใครถือเลย
ใครถือ อี เอ็ม เอฟ กับไอเนี่ยที่วัดอุณหภูมิมานำเลย
อืม โอ้โหชิบหาย
<laughs>
ถือคู่ด้วย
เบนจี้ที่เบนจี้ถืออยู่อะเอาไว้คุยกับผี
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ เฮ้ย
ไปทิ้งให้หมดเลย
เสียง เฮ้ย
เบนจี้อยู่ข้างนอกนะเบนจี้ไม่มาไปละ
ไปได้เข้ามาเข้ามา ไม่งั้น
ไม่ไม่ไม่
ขังให้อยู่คนเดียวข้างนอกนะเว้ย มาเร็ว
อยู่กับไอเนี่ยอยู่กับนันโอ๊กเนี่ย
ไอโอ๊กอยู่ข้างในอ้าวไอโอ๊กเข้ามา
เฮ้ย
โอ้
สามขีดสามขีดลบ
อะไร
โอ้
ลบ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 
ลบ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 
ยังอยู่นอกบ้านอยู่เลย
ตามขี้เดา
กลัวทำไมอ่ะ
สามขีดตรงบนหน้าบันได
อุ๊ยเสียงเพลงมันแบบ
กลัวกลัวสิตายคนแรกตลอดเลยอะ
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
ไอแอมอยู่ชั้นสองนะ
อุ๊ย อ้า อะไร
เบอร์
เฮ้ยเพลง
ผมไป
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่บาส
เพลง
เมื่อกี้ข้างหลังพี่อะข้างหลังพี่อะ
ไหนอะ
เมื่อตอนนั้นอะข้างหลังพี่อะมันมีเงาสีดำๆอะ
เพลงมันน่ากลัว
เฮ้ย
ภาคสองมันน่ากลัวกว่าอันแรกเยอะเลยอ่ะ
yeah letter
เอ้ย
hello
ผีขว้างจาน
hello
ต้องพิมพ์เอา
อ่ะเหรอ
เปิดไฟไม่ได้อ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยอะไร ไม่รู้ไม่สนอยู่ห้องครัว
อยู่ชั้นสองห้องน้ำห้องน้ำชั้นสองขึ้นบันไดไปเลี้ยวขวา
ขึ้นไปเลยไปเลี้ยวขวาใครจะขึ้นไปก็ขึ้นเลยกู report น้ำก่อน
กูขึ้นมาแล้ว
กูจะอยู่กับ
น้ำมีทั่วบ้านเลยบอกไว้ก่อน
เฮ้ย เบนจี้ ตกใจ ตกใจหนวดเบนจี้
ดาว
ตกใจ
โอ้ยเฮ้ยไอ้โอ๊กอี
อะมันเออเออ
เอ้ย เบนจี้ขึ้นชั้นสองกัน
มาบัดออกแล้ว
เขาเจอกันชั้นสองว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 ชั้นสอง
กี่ กี่
เนี่ย
อะไร
กี่ขีดอะ
สองสองขีด
มันไม่ตอบอ่ะ
ตรงนี้สามขีดต้องพิมพ์เอาเบนจี้เบนจี้พิมพ์อะไรไปอะ
โอเค
Hello มัน
ฮัลโหล
มันจะมี how old are you กับ are you friendly มั้ง
คืออะไรวะ
มันจะมีสิ่งที่พิมพ์ได้อะ
โอ้ย
เอา อี เอ็ม เอฟ ไปป่ะเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเสียงเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
อะไร ไม่รู้ พี่บาสอยู่ข้างใน
เสียงอะไรอ่ะ
พี่บาส
มันล่ามันล่า
พี่บาสอยู่ข้างในคนเดียว
ด้วย ช่วยด้วย
พี่บาสอยู่ข้างในคนเดียว มันล็อกประตู
ช่วยด้วยเราจะส่งนกกูอ่าว
อ้า วตายอีกแล้ว
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปไปไม่ทันเดี๋ยวกูไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูไปไปไม่ทันขอโทษนะ
เหลือภารกิจเดียวเหลือแค่ระบุประเภทผีอย่างเดียวแล้วที่เหลือทำหมดแล้ว
ทำไม โอ้โห
พี่บาส เราเป็นกู้ภัยที่ไม่ได้ช่วยหาเหวอะไรเลย เฮ้ยไอ้ออก
ปิดประตู มันชอบปิดประตูขังอ่ะ ห้องไหนอะเจอห้องไหนอะเดี๋ยวจะไปคุย
กูตายชั้นล่าง
อ้าว
แสดงว่า
เออ
เออกลัว
ห้องนี้แหละ
เอ้ย นี่ ไอ้ขาแข็ง ขากูแข็ง เดี๋ยว ใครเป็นไร
ไอ้ผี ไอ้ผีเวนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงเขียนหนังสือ เจอ fingerprint
มึงตา
กูอยู่คนเดียว
กูจะ กูจะตามหักคอมึงไอ้ผีเอ้ย
เป็นที่ตายตรงไหนอะ
เบนจี้ตายในห้องน้ำเอ้ยในห้องนอน
ห้อง
เจอ fingerprint
เนี่ยแล้ว ดูศพดิ
ก็ไอ้ตรงนี้แหละ
คือคือแบบ คือแบบคือคืออยู่หน้าประตูผีลอยเข้ามาเบนจี้ยืนอยู่นิ่งกิ๊กนิ่งเลยอะ
เอ้ย
ไอ้
มีร่องรอยปืนด้วย
กดเอาหนังสืออะไรไงนะ
เออคือเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขียนหนังสือด้วยอะโอ๊กแล้วก็เจอ fingerprint เหลือ spirit box แล้วโอ๊กกูกลัว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย อยู่คนเดียวไปเลยอยู่คนเดียวไปเลยอย่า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 อยู่คนเดียวไปเลย
โอ้ย โอ้ยเราตายกันหมดแล้วอะ
ออกไปแล้วห้ามลง แล้วห้ามลงมาอีกเข้าใจไหม
เดี๋ยวพี่จะปิด โอ้ย โอ้ย โอ้
ที่ระบุผีก็น่าจะไอทีทีวีเนี่ยอาจจะเป็นที่ระบุผีก็ได้
ย โอ๊กมันต้องพิมพ์ว่าอะไรวะ spirit box อะ Are you here กับ Are you friendly อะไรฮะ
โอไล โยโอไลยง โอไลยง
ไล่แล้วมันไล่แล้วมันไล่แล้ว
โอไลยง
โอ้ยโอ้ยหนืด่ขาแข็งไม่มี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 กลัว
ใช <laughs> กำลังกำลังจะออกจากประตูเลย
โอ้ยคุยกับผี
กำลังจะออกจากประตูเลยเลยกำลังออกจากประตูเลย
เป็นโปรละ
แล้วภาพโคตรน่ากลัว
เรามี เรามีสามหลักฐาน
พี่เปลี่ยน
น้ำตาไหลเนี่ย
เปลี่ยนแมปเตอร์
เอานี้แหละ
เปลี่ยน ไม่เอาเปลี่ยนแมป
มันมี fingerprint แล้วก็ได้ยินเสียงเขียนหนังสือโอ๊กดูหนังสือป่ะมันเขียนป่ะ
เอ่อ Ghost Writing เขียนแหละ
เออแล้ว
เสียงชัดขนาดนั้น
แล้วมี spirit box อะยังไม่ได้ลองอะโอ๊ก
เอา
อืม no
ถามจริง
แอมเข้าไปแอมตายเลยนะ
สู้สู้
มันมันน่าจะเป็น demon น่ะ
เออ demon แน่นอน
เออคือตอนเนี้ยตามหลักฐานก็คือมี Ghost Writing ก็คือผีเขียนหนังสือกับ Fingerprint รอยนิ้วมือมันมีผีแค่สามชนิดที่เจอก็คือมี Revenant Spirit แล้วก็ Witch อะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วอ่านสามตัวนี้ดูดิ
เอาที่เล่น อ้าวแล้วที่เล่นเกมจริงมันเป็นเวนอมโอ้ยตอนนั้นแหละในภาคนี้ดิภาคนี้โคตรสุดอะ
Ghost Orb ไม่มี Freezing Freezing ไม่มี
ถ้างั้นพี่เลือก
อี เอฟไม่มี
Spirit Box
น่าจะ Spirit Box Spirit
เฮ้ย
เหลือไอโอ๊กรอดคนเดียวอ่ะโอ้โหยขึ้นรถแล้วเตรียมตัวไอโอ๊กกดปุ่มดิผีกดปุ่มไม่ได้ว่ะ
โอ้
เจ็ดโก
โอ้ย
โอลิเวียไว้
เออ
มันชื่อโอลิเวีย
อ่ะแล้วพี่บาสไปไหน
ตายกันหมดแล้วเหลือไอโอ๊กคนเดียว
อ้าว แล้ววิญญาณพี่บาสล่ะ
แล้ว
อยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
ไม่เห็นวิญญาณกันเองไม่เห็นกันเองเฉย
เห็น
เขาไม่เห็นใครเลย
เขาไม่เห็นใครเลย
เดี๋ยวคนจริงถูกป่ะผีอะไรอ่ะอ๋อถูกพี่ตอบสปิริตถูกผีเป็นสปิริตได้ตั้งยี่สิบห้าบาทโถเอ้ย
ถูกสปิริตถูกได้เก้าสิบว่ะน้อง
โอ้ ได้
ได้สิบห้าบาท
อ้าว ได้ยี่สิบหกบาท
ได้ รวมรวม
ได้ยี่สิบหกบาท
รวมทั้งหมดพี่ได้สี่สิบห้า
ได้ยี่สิบหกบาท what the f- what the fuck
I'm rich แล้ว you know.
no.